ทักทายทุกๆท่านครับผม ก็ ต้นสะเดา สะเดาเขาก็ปลูกไว้ครับผมสะเดา สะเดามันสะเดามัน นี่ครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อไม้หน่อยครับ นี่ นี่กำลังแตกครับ มีหลายหน่อ มีหลายหน่อ นี่กำลังขึ้น อืม นี่เป็นไผ่ เป็นไผ่ บ้านปลูกไว้กินหน่อครับแต่ตอนนี้ แตกเยอะแล้ว ก็จะพยายามไม่ให้ขยายพันธุ์ ครับจะมาพยายามไม่ให้ขยายพันธุ์ครับ ก่อนนี่เยอะครับผมนี่ครับ ก็นี่ครับผม โอ้หลายหน่อหน่อใหญ่หน่อใหญ่ แต่รอบๆในกลางกอคงจะมองไม่เห็นครับกลางกอ กลางกออาจจะแอบขึ้นแต่มองไม่เห็นครับต้องรอให้เขาหน่อนู่นไงครับผม โผล่ขึ้นมาแล้ว แอบขึ้นกลางกอจะมองไม่เห็นจนกว่าเขาจะสูงขึ้นมาครับ เขาสูงขึ้นมาถึงจะเห็นนะครับผม นู่นอีกสองครับผมสองหน่อ มีหลายหน่อมีหลายหน่อ ก็ นี่ก็อีกหนึ่งหน่อกำลังแตกนี่ก็นี่ก็กำลังแตก นี่ครับอยู่เยอะครับเยอะ วันนี้มา มาดูก่อนครับมาดูก่อนเดี๋ยวก็ ค่อยนำอุปกรณ์มา มาเก็บครับผม รอให้ ตอนนี้โตสักนิดครับ รอให้เขาโตนิดนึงครับผม นี่ได้แล้วครับสองเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาครับ มีขึ้นกลางกออยู่หนึ่งหน่อครับกลางกอ ก็คลิป คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวมาเก็บครับผมเดี๋ยวมาเก็บครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาก่อนครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมจะยาวเกินไปครับผม ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครีเอเตอร์หน้าใหม่ครับผม ก็กำลังเริ่มเตรียมตัวครับผมยังไม่ได้เปิดเป็นโหมด ยังไม่ได้เปิดเป็นโหมด อันนี้กำลังเริ่มครับผมกำลังเริ่มครับผม คลิปนี้เท่านี้ครับผม